งั้นเรามาดูผลลัพธ์จากปากลูกค้าว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากติดตั้งไปแล้ว 2 เดือน
สวัสดีครับ ผมนายธรรมรงค์สุวรรณรัตน์ชื่อเล่นบิลลี่ครับ เป็นเจ้าของกิจการกรรมการผู้จัดการโรงน้ำแข็งสีโสธรทิพวารีครับโรงน้ำแข็งของผมจะจำหน่ายน้ำแข็งหลอดสี่เหลี่ยมทุกชนิด โดยเฉพาะในจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพครับสำหรับในเรื่องที่กังวลนะครับหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องงบประมาณนะครับเพราะว่าของผมมีทั้งติดตั้งทุ่นลอยน้ำติดตั้งโรงจอดรถซึ่งมูลค่าโดยรวมมันค่อนข้างเยอะ แต่พอได้ติดต่อกับทีมงานนะครับทีมงานเข้ามาดูแลให้ตั้งแต่สำรวจงบประมาณ แล้วก็เรื่องติดตั้ง แล้วก็เรื่องการขออนุญาตจนสมบูรณ์ครบถ้วนหมดเลยครับ ผลลัพธ์หลังจากการติดตั้งนะครับ หลักๆ เลยคือประหยัดค่าไฟแน่นอนครับโรงน้ำแข็งส่วนใหญ่ต้องเดินกลางคืนเนาะพอติดตั้งโซลาร์เซลล์ปุ๊บผมสามารถเดินเครื่องกลางวันขนาด100 ตันได้อย่างไม่ต้องกังวลเลยครับ สบายใจประหยัดไฟแน่นอน ส่วนเรื่องบริการหลังการขายนะครับ หลักๆ เลยก็คือช่วงนี้ฝุ่นเยอะเนาะทางทีมงานก็เข้ามาดูแลเรื่องล้างแผงให้อย่างเต็มที่เลยครับ เวลามีปัญหาโทรวันนี้พรุ่งนี้มาเลยครับ บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนสำหรับใครที่อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผมแนะนำที่นี่เลยครับ สะดวกสบายง่ายนิดเดียว ผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ทีมงานดูแลให้ผมหมดเลย และแน่นอนว่าคุณได้โซลาร์เซลล์ที่มีคุณภาพ